เพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อ ต้องบอกว่าในช่วงของตลาดเองก็รับข่าวบวกไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจะเห็นว่า ในต่างประเทศเนี่ยงบไตรมาสสามเขาอาจจะดีนะครับเขาก็เลยขึ้นนะแต่ว่าตรงนี้พอถึงเวลารับข่าวดีไปแล้วก็จะเริ่มชะลอ แต่ของบ้านเราเนี่ย งบไตรมาสสามออกมาไม่ดีแต่ก็ขึ้นนะเพราะว่าทุกคนก็มองไปข้างหน้าว่าเนี่ยไตรมาสสี่มันจะกลับมาดีนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าเราก็ใช้ข่าวดีข้างหน้าเนี่ยไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีจุดที่ ข่าวดีเริ่มขาดตอนนะครับหรือว่าเริ่มไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแรงทางกำไรในหุ้นหลายๆตัวนะครับแล้วก็จะเริ่มเห็นเลยว่าสองวันทำการที่ผ่านมาถ้าใครลองไปสังเกตในในลักษณะของหุ้นเนี่ยก็จะพบว่าโอเคในแง่ของตัว most impact เนี่ยหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะนะครับก็คือ most impact ในฝั่งที่ทำให้หุ้นบวกหุ้นลบเนี่ยเปลี่ยนไปไม่เยอะแต่ถ้าไปสังเกตลักษณะของ
ครับ
money in money out ก็คือไปดูการเคาะว่าเคาะซ้ายเคาะขวากันเยอะๆเนี่ยนะครับจะพบความสังเกตเลยว่า money in ในช่วงสองวันที่ผ่านมาของหุ้นเนี่ยไม่มีหุ้นใหญ่เลยแล้วก็เป็น money in ในระดับที่กิ๊กก๊อกมากอ่ะคือห้าสิบล้านสิบล้านนะฮะคือถ้าไปลองดูเลยเนี่ยเทียบกับบางช่วงซึ่งเราเห็นว่าเออ money in money out เนี่ยตลาดที่มัน healthy หรือมันมันค่อนข้างจะ solid เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเอ่อฝั่งเคาะซื้อเคาะขายเนี่ย max max อาจจะประมาณสัก สี่ห้าร้อย ล้านทั้งคู่แต่วันนี้เราจะเห็นว่าฝั่ง money out เนี่ยมีสองร้อยล้านสี่ร้อยล้านแต่ว่าฝั่ง money in เนี่ยเมื่อวานที่เคาะเยอะสุดกลายเป็น ซี เอ็ม โอ นะสี่สิบแปดล้านนะก็แปลว่า
ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วตลาดเองเริ่มเริ่มไม่ไม่เริ่มอาจจะมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะพักตัวในระยะสั้นๆนะครับดังนั้นถ้าพูดง่ายๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในหมวดของตัวนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องมาดูว่าถ้าตลาดเองจะมีการพักหรือมีการปรับเนี่ยถ้าหุ้นที่ถืออยู่เป็นหุ้นที่ขึ้นมาเยอะหรือเป็นหุ้นที่ธีมการลงทุนมันเริ่มอ่อนแอแล้วหรือว่าใกล้ที่จะเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับขณะเดียวกันถึงแม้ว่าธีมต่อไปในระยะต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นธีมเรื่องของการเปิดเมืองอยู่แต่ว่าเราก็เห็นว่าธีมเปิดเมืองหลายตัวขึ้นมาสะท้อนข่าวบวกอยู่เยอะพอสมควรแล้วเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ก็ต้องพยายามวนไปหาว่าไอ้ธีมเปิดเมืองตัวไหนเนี่ยที่มันยังไม่ได้สะท้อนเยอะจนเกินไปนะครับขณะเดียวกันตลาดเองจะหมุนมา
อืม
defensive มากขึ้นหรือเปล่านะซึ่งเราก็จะเห็นว่าในสองกลุ่มที่ผมเห็นว่ามันมีบรรยากาศของการเก็งกำไรที่ดูว่าน่าจะเป็นบวกเนี่ยมันจะเป็นตัวของแต่ด้านกลุ่มสื่อสาร
ครับ
แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะกลุ่ม ไอ พี โอ ปีนี้ฮะ
อ่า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 
โอเคนะครับ
คึกคึกคักทีเดียวอืม
กลุ่มสื่อสารเนี่ยต้องบอกว่าอันที่หนึ่งถ้าเป็นตัวใหญ่อย่าง Advance นี่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเริ่มมีความคาดหวังของตลาดเกี่ยวกับการจ่ายปันผลพิเศษในปีหน้าอยู่แล้วนะครับหลังจากกัฟเข้ามาถือหุ้นใน InTouch เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าเวลาที่มันมี leverage buyout คือหมายความว่า คนที่เข้าซื้อหุ้นเข้าซื้อหุ้นโดยการใช้เงินกู้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องอยากเอาเงินกู้ไปคืนเพราะฉะนั้นมันก็มักจะมีนโยบายมาถึงบริษัทลูกบริษัทหลานครับว่าเฮ้ยช่วยช่วยกันหน่อยนะมีอะไรจ่ายได้ก็จ่ายออกมาเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เราจะเห็นว่า Advance มีเอ่อ กำไรสะสมประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านนะก็ตีออกมาประมาณสักสิบแปดบาทต่อหุ้น
ครับ อืม
ก็ถ้าเราคิดว่าปกติเขาจ่ายปันผลได้ประมาณ เจ็ดแปด บาทต่อหุ้นอยู่แล้วเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะ expect กลมๆได้ว่าเอ้ยปันผลพิเศษปีหน้าเนี่ยถ้าโชคดีดีไม่ดีเจออาจจะได้สิบบาทเลยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ถ้าไม่เกิดอย่างน้อยก็ได้เจ็ดบาทนะตามปกติแต่ถ้าเกิดก็อาจจะได้สิบบาทนี้ครับก็ทำให้เป็นอันนึงที่ดูน่าสนใจก็แปลว่าถ้าเรามีหุ้นตรงนี้ในราคาที่ไม่แพงมากนักหรือเป็นจุดที่ผลประกอบการมันมีโอกาสจะฟื้นจากจุดต่ำสุดในช่วงไตรมาสสามเนี่ยเราก็เลยจะเริ่มเห็นว่าหุ้นตัวนี้เริ่มค่อยๆแข็งกันมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีลักษณะของการเล่นที่แบบโฉงฉางครับ
อืม ครับเอ่อถ้าถ้าภาพตลาดเป็นอย่างนี้ฟังดูเหมือนเมนใหญ่ของตลาดหุ้นไทยในระยะสั้นเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรใหม่ถูกไหม
ใช่ครับผมคิดว่าเป็นแค่การลดความร้อนแรงแล้วก็หาหุ้นมาสลับปรับฐานในจังหวะที่ จะกลับไปวนไปเล่นหุ้นในกลุ่มเปิดมืออีกรอบหนึ่งครับ
ครับคือถ้าเราเราดูกราฟที่เราเปิดให้ท่านนักลงทุนดูตอนนี้มันเหมือนว่าราคาไฮตอนนี้มันมันชอบไปชนแถวเนี้ยหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
และมักจะลงทุกครั้งหลายคนเริ่มเก็งว่าเฮ้ยรอบนี้มันน่าจะขึ้นพอดีมันปลายปีด้วยนะครับแต่ดูสถิติแล้วก็ก็ก็ห้าสิบห้าสิบหลายคนบอกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ผ่านคุณกิจพณมองยังไง
ครับก็ต้องบอกว่าถ้าในเชิงของการ trading ผมมองมุมไม่ได้เสียหายนะครับแต่ว่าเรามองปลายปีเนี่ยว่า upside อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ก็แปลว่าจากตัวนี้ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอันที่หนึ่งเราคิดว่ามันไปได้แต่มันไม่เยอะนะแล้วก็ขณะเดียวกันถ้ามันไปไม่เยอะแบบนี้ก็แปลว่า
อืม ครับ
เอ่อมันจะต้องมีกลุ่มที่ขึ้นและกลุ่มที่ลงนะครับก็นั้นแปลว่าสิ่งสำคัญก็คือก็ต้องไปดูว่ากลุ่มไหนที่มันเสี่ยงลงนะก็ถ้าเราไล่มาตั้งแต่ตอนเกิดโควิด
ครับ อืม
เลยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่มันยัง underperform มากๆเนี่ย สองสามกลุ่มก็คือ เอ่อจะเป็นกอง REIT ตอนนี้ REIT จะเป็นกองกลุ่มที่ underperform ที่สุดนะครับถัดมาจะเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็น ไอ ซี ที จริงๆก่อนหน้านี้ ไอ ซี ที underperform มากนะครับแต่สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มลบความ underperform ไปพอสมควรแล้วนะครับผมก็คิดว่าในภาพของทางด้านช่วงจากนี้ปลายปีไปต่อปีหน้านะครับในกลุ่มที่เกี่ยวทางด้านของการเปิดเมืองยังเป็นกลุ่มที่โอเคนะไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นสื่อสารเป็นค้าปลีกเพียงแต่ว่าหลายตัวสะท้อนไปเยอะนะครับแล้วถ้าตัวไหนสะท้อนไปเยอะหรือเริ่มใกล้แนวต้านแล้วเนี่ยโอกาสที่ช่วงสั้นจะไม่ถูกไล่ต่อโอกาสที่ช่วงสั้นอาจจะต้องมีแรงทางกำไรหรือซึมลงผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ ครับเอ่อ เพราะฉะนั้นโดยข่าวใหญ่ๆที่
ตรงนี้ผมคิดว่าถ้านิยามตลาดสั้นๆผมมองว่าผมรู้สึกว่าบรรยากาศการเก็งกำไรยังเป็นบวกแต่ว่าเป็นการรอซื้อไม่ได้ราคาครับในขณะที่จุดที่มันถ้ามันจะซื้อได้เลยเนี่ยจะไม่ใช่หุ้นในธีมหลักแต่เป็นหุ้นที่มันถูกดึงขึ้นมาคั่นเวลาในช่วงนี้ฮะ
ครับ อ่าพูดง่ายๆคือคุณจะเก็งกำไรช่วงนี้คุณต้องไปหาหุ้นตัวเล็กหน่อยหรือหุ้นคั่นเวลาหน่อยแต่ธีมใหญ่ๆยังไม่เกิดขึ้นรอเล่นหุ้นเปิดเมืองรอบต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับอ่าถ้าอย่างนั้นกรอบ SET Index ถ้าดูเฉพาะวันนี้จะเป็นยังไงหรือสัปดาห์นี้สองวันทำการสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ
ครับก็มองกรอบนะก็ยังมองมัน หนึ่งห หกสามห้า นะครับ ถึงประมาณสัก หนึ่งหกห้าศูนย์ ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ โดยสื่อสารนอกจาก Advance แล้วเนี่ยทั้ง True ทั้ง ดี แท็ก ก็มีประเด็นที่ตลาดลือกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการควบรวมนะครับ ซึ่งต้องเรียนจริงว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะ ถามว่า
และและลือหลายรอบแล้วนะลือลือรอบนี้ก็ลือขึ้นไปสี่บาทสี่สิบทุบลงมาเหลือสามบาท หกสิบกว่า รอบนี้ลืออีกขึ้นไปไม่รู้จะไปไฮเดิมเปล่านะแล้วไม่รู้จะทุบลงไปอีกหรือเปล่าโอ้โหลือหลายรอบเหลือเกิน
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้ามาดูจริงๆแล้วเนี่ยบนตัวเลขทางการเงินบางอย่างเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะต้องบอกว่าหนึ่งถ้ามันจะเกิดดีลนี้จริงนะครับ มันคงไม่ใช่การเข้าซื้อนะ เพราะว่ามันจะเป็นภาระหนี้กับคนที่ซื้อเยอะมากนะฮะ แต่ว่าถ้าจะรวมกันเนี่ย
ครับ
เอ๊ะ ถามว่ามันก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็มี logic ที่ดีในแง่ของตัว economy of scale นะ แต่ว่า
อืม
สมมุติว่าเร็วที่สุดเลยนะ เช่นจริงๆแล้วเป็นแค่การร่วมมือกันอาจจะเช่าใช้ network เพราะว่ามันจะประหยัดขึ้นมากนะครับ เพราะว่าคนหนึ่งก็ไม่ทั้งคู่ตอนนี้ลงทุนกันเยอะมากนะ
อืม
รวมๆกันทั้งแอดทั้งทั้ง True ทั้ง ดี แท็ก เนี่ยเงินลงทุนมันจะหนักมาก สมมุติว่า แล้วทั้งคู่ก็มาจุดถึงจุดที่เรียกว่าเพิ่มคนในระบบไม่ได้อะนะฮะดังนั้นที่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 สุดก็คืออาจจะสุดท้ายอาจจะจบเรื่องนี้ดีลนี้อาจจะมีความจริงแค่เป็น
อืม
partner ใช้ network ร่วมกันนะครับ
อืม อ่าอ่าซึ่งก็ธรรมดาซึ่งก็ธรรมดา
ถ้าเป็นอย่างนั้น ซึ่งก็ธรรมดาแต่ว่าโอเคมันก็น่าสนใจเหมือนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราลองคิดว่าเออทั้งคู่ทำแบบนั้นแล้วจะได้ free cash flow saving ขึ้นมาประมาณคนละ สามพัน ล้านเนี่ยนะครับในช่วง
ครับ
สิบ ปีข้างหน้าซึ่งสัญญาสัมปทานยังยังมีสัญญาใบอนุญาตยังมีผลอยู่เนี่ยเอ่อเราตีกลมๆก็จะได้เอ่อ add on ในตัว target price ของตัว True อาจจะสัก หกสิบเอ็ด ตังค์นะครับ
ครับ
ตัวดีแท็ก ประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด เอ่อสัก สิบเอ็ด บาทนะครับ
อืม
เอ่อโทษทีสักประมาณเอ่อ เจ็ดแปด บาทนะครับก็คือถ้าตีกลมๆแล้วเนี่ยถ้าผมลองเคาะมาก็คือว่าจากตลาดให้ Fair True สี่บาทสามสิบแปด วันนี้ก็อาจจะขึ้นไปใกล้ๆห้านะครับ
ครับ
ตัวของด้าน ดี แท็ก เนี่ยจาก สี่สิบสี่ บาท สี่สิบ ต้นๆ อาจจะเป็นสัก สี่สิบเก้า มันก็แปลว่าในแง่นี้นะครับ สมมุติว่าใครใครมีหุ้นในทุนต่ำแล้วก็รู้สึกว่าถือยาวอยู่แล้ว แล้วก็มองว่าเออมันก็มีโอกาสเวอร์เนี่ย สมมุติการเก็งกำไรมันเวอร์ขึ้นไปจริงๆ ก็ให้รู้ว่าแนวต้านสำคัญของ True จะอยู่แถว ห้า บาท ของดีแท็ก
ครับ
ก็คือถ้าเวอร์ก็คือประมาณสัก สี่สิบ เกิน สี่สิบห้า ขึ้นไปครับ ก็เป็นจุดที่เออเราต้องเริ่มมาระวังว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างจะสะท้อน story เกี่ยวกับเรื่องของการควบรวมแล้วครับ
ครับอ่ะกลับมาวันนี้ครับพอรู้กรอบแล้วดูภาพหลักแล้ววันนี้เราจะ trading หุ้นตัวไหนเราจะลงทุนหุ้นตัวไหนครับ
โอเคครับ ก็เอาตัวที่มันอยู่ที่ต่ำและคนไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าการที่คนไม่มีก็เอ่อช่วงสั้นอาจจะดูเลวหรือว่าไอ้งบมันก็ดูแย่นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่มีใครมาขายใส่เราเพราะมันไม่มีนะครับ ก็ตัวแรกครับเราชอบ อาร์ เอส ครับ
อาร์ เอส นะครับอ่า ก็ก็อยู่ที่ต่ำนะอยู่ที่ต่ำเพิ่งเริ่มขึ้นมาสักพักหนึ่งปิดเมื่อวาน สิบเก้าบาทสี่สิบ เชิญเลยครับ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเริ่มผ่านตัว downtrend long term downtrend ด้วยนะครับ ถ้ามาดูแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ลุ้นภาพของการกลับขึ้นไป ซึ่งถ้าไปดูในเชิง volume ประกอบเนี่ยคนที่มี อาร์ เอส จริงๆ จะมีกันอยู่ในโซนประมาณแถว ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านแรกอาจจะเป็นแถวเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
สองร้อย วัน แต่ก็ต้องบอกว่าโซนโซนนั้นเบาบาง คนไม่มีของนะฮะพูดตีกลมๆก็แปลว่าผมคิดว่าถ้าติดก็คือแค่ชน แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยโซนที่มันจะไปแข็งจริงคือโซน ยี่สิบสี่ บาท เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครมองภาพของกลุ่มมีเดียฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับแย่สุดไปแล้วในช่วงไตรมาสสามก็ อาร์ เอส น่าสนใจก็เก็งกำไรคาดหวัง ยี่สิบสี่ บาทในระยะกลาง แล้วก็จุดตัดขาดทุนจะอยู่ที่ประมาณโซน สิบแปดบาทแปดสิบ ครับ
ครับ ตัวที่สองครับตัวแรก อาร์ เอส ตัวที่สองเชิญเลยครับ
ตัวที่สองครับก็ One Enterprise ครับ
One Enterprise หุ้นใหม่ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้ราคาเกือบ all time high แล้วครับ
ถ้าไปสังเกตจะเห็นว่าเอ่อ ไอ พี โอ ช่วงหลังจะมีสอง สองทรงก็คือทรงที่หนึ่งก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยเอ่อโดนเละเลยนะครับ กับโซนที่สองก็คือเรียกว่าปั้นเกมกันขึ้นมาเนี่ยแล้วไปได้ค่อนข้างจะดีก็จะเห็นว่าอย่างเฮงเนี่ยเอ่อเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าปั้นปุ๊บแล้วไปแล้วนะครับ ทีนี้ตัววันเองเราก็คิดว่าอยู่ในทรงที่มันเป็นลักษณะแบบเดียวกับเฮงนะเพียงแต่ว่ายังไปไม่ยังไม่ยังไม่ได้ไปนะครับ
อ่า ครับ
ก็จะเห็นว่าหนึ่งราคาเองเริ่ม ฟื้นมาได้ดีและขณะเดียวกันเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาเกินกว่าราคาเปิดวันแรกได้แล้ว แล้วก็ยังต่ำกว่าราคาเหมาะสมทางปัจจัยพื้นฐานที่เราทำไว้แถว สิบสอง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจครับ ก็มองตัวนี้เก็งกำไรตั้ง stop ไว้ที่ เก้าบาทเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ลุ้นการทดสอบแถว สิบสอง บาท ก็มองว่าในระยะสั้นด้วยความที่ข่าวร้ายไม่มีแล้วเนี่ยนะกว่าจะมีงบเที่ยวหน้าก็อีกตั้ง สองสาม เดือนเนี่ย เราก็มองว่ามีโอกาสที่
ครับ
ไอ พี โอ ที่ที่คนเองก็ไม่ได้มีของหรือมันมี scarcity แบบนี้มีโอกาสที่จะถูกเก็งกำไรขึ้นไปครับ
ครับตัวที่สองตัวที่สองวันนะครับตัวที่สามเชิญเลยครับ
ตัวที่สามครับก็เป็น Finance ครับ ไอ เอฟ เอส ครับ
ไอ เอฟ เอส ครับ
อ่าโอเคครับ
ชื่อเดิมอะไรนะฮะหรือชื่อใช้ชื่อนี้ตลอด
อ่าชื่อนี้ตลาดเลยครับ ไอ เอฟ เอสเป็นตัวที่ทำพวก
อ๋อ
factoring นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือต้องบอกว่าในธุรกิจตรงนี้ถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจมันผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้ว บริษัทต่างๆเริ่มฟื้นตัว แล้วก็ต้องการ financing ที่มันจะมาตามออเดอร์ตามอะไรต่างๆเนี่ย เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็น ไอ เอฟ เอส ฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันในภาพระยะกลางก็ถือว่าน่าสนใจครับว่า หุ้นนวดกันมานานพอสมควรแล้ว แล้วก็
อยู่ที่นี้มาอยู่ระดับนี้มาตลอด
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเราเชื่อว่าเอ้ยรอบนี้เศรษฐกิจฟื้นผ่านจุดที่มันแย่สุดไปแล้วเนี่ยโอกาสจะผ่าน สองบาทเก้าสิบ ขึ้นไปเล่นในกรอบด้านบน ซึ่งคาดหวังได้ถึงโซน สามบาทสี่สิบ ถึง สี่บาท อ่ะ สามบาทสี่สิบ ถึง สามบาทห้าสิบ เนี่ย ผมคิดว่าดูมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็มองว่าต้นทุนไม่ได้เสียเปรียบครับ แล้วก็การไปน่าจะเป็นเร็วหรือช้ามากกว่าครับ
ครับครับก็คือตัวที่สามนะครับ
ได้ครับ
อ่าละอ่าละครับชัดเจนชัดเจนครับอย่างน้อยก็มีสามตัวนี้นี้ในการเทรดแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณกิจพณวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ